ครับ สวัสดีครับ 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 ผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ วันนี้ ขอออกกำลังกายนิดหนึ่งครับ ทุกวันนะครับ ออกกำลังกายทุกวันครับ หลังเลิกงานครับภารกิจ มากมาย แต่ก็ไม่ลืมที่จะดูแลสุขภาพครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ทางเพจ ทาง YouTube ทาง LINE ด้วยครับนะฮะผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ ซื้อขายที่ดินเครื่องจักรรถแมคโครมือสองนะครับ สุขภาพสำคัญมากช่วงนี้ห้ามจับกลุ่มกันในสถานที่สาธารณะนะรัฐบาลประกาศเรายินดีปฏิบัติร่วมมือนะช่วยเหลือกันนะครับ คิดว่าทุกคนคงลำบากแต่จะลำบากหรือมีปัญหาอย่างไรแล้วแต่นะครับ สุขภาพสำคัญที่สุดนะครับ ดูแลสุขภาพกันครับ แล้วท่านดูแลแบบไหน ท่านทำได้ ทำเลยครับไม่ต้องรอครับ เพราะถ้าท่านรอ ท่านจะถัดวันประกันพรุ่งสุขภาพไม่ดี โอกาสดีๆของท่านรอคนมีความสามารถสุขภาพแข็งแรง เพื่อที่จะกอบโกยผลประโยชน์ต่างๆ ที่รอท่านอยู่ครับ ท่านจะหาเงินไปให้หมอ หรือว่าท่านจะดูแลตัวเองวันนี้ สุขภาพแข็งแรงเป็นโชคลาภ อันดับหนึ่งเลยครับ หรือว่าถูกหวยเลยครับ วันนี้ขอ ถ่ายคลิปให้ท่านดูครับ ยกเวทและต่อยมวยครับ มวยไทยครับ ปฏิวัติกำจัดภัยครับ เดี๋ยวขอใส่นวมก่อนนะครับ ผมทุกวันเลยครับ เมื่อก่อนเล่นบอลนะฮะ บอลก็ยังเล่นอยู่ครับ เพื่อนๆก็ ทำกิจกรรมกันไม่ได้ช่วงนี้ ทักไลน์กันอยู่ครับ ฝากคิดถึงเพื่อนๆทุกท่านด้วยครับ ฝากนักธุรกิจเจ้าของกิจการทุกท่านด้วยครับ มาร่วมสนุกกันได้นะครับ แต่ต้องใส่แมสนะครับ ที่นี่ เพิ่งออกใหม่ครับ FBT ครับ มวยไทยครับ